เจ้า เอาบ่เตียงมาเบิ่งแหน่มีหยังอันนี้ <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกันกับตลาดน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าสิมีหยังขายเด้มื้อนี้สบายด
เออสีบายดีสบายดี
สบายดีโอ้มีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดีมีเห็ดมีปลามีหมากไม้
โอ้มีหลายหลายอย่างหลายแนวคือเก่าเนาะนี่
มีหอยมีอัน
อื มว้าหมากหยังอันนี้
มะแงว
หมากแง้วพี่น้องเอ้ย หวานอยู่บ่นี่
สมมันหวาน
น้ำส้มมันหวานเบิ่งซิมหน่อยเด้อ
มาถ่ายแล้วมาถ่ายนี่ไว้ เอาสิ
<laughs> อืม อืม
นั่งที่นี่นั่ง
อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย <laughs> เออ นี่ดอกกระเจียวคือเก่าเนาะ
เดี๋ยว
อืมเอ้า
ปลา
มีหยังซะนี่
เห็ดปวก
ป้ายามนี่ก็มีเห็ดปวกบาดนี้พี่น้อง <laughs> บ่ ของไผนี่
ของข่อยนี่
อ่าอันเท่าไรเนาะแม่เจ้าขายเท่าไรอันนี้
เช้า
อันละสามพัน
เลย
อ่าโตพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก
เห็นไหม
เห็ดปวกยังคือออกยามนี่เนาะ
เห็ดปวก
ไอ้พวกดง
เห็ดปวกดง
อืมอันมีจักอันอันนี้
สองห่อ
มีสองห่อ
โอ้ย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โกยฉันลูกโกยฉัน
นี่ก็เห็ดเนาะ
เอาแต่เบิ้ง
เห็ดขาวคือกันอันนี้กับพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิให้อย่าเบาเด้อเจ้าอย่าเบาลูกเด้อ
อันนี้หน่อไม้บ่ <laughs>
ไม่ก็มีเอาใส่
อืม โดยโดยโดย
ทิมโลดนะทิม เบิ้งลูกลูกลูกเจ้าให้นี่ไว้ลูกไว้
มีหมากไม้เนาะนี่เนี่ยคือเสียงเก๊กเก๊กเก๊ก
อาจารย์
ยักจันก็ยังมีอยู่
โดย
โอ้ โดยพี่ อันนี้จักจันนี่เนาะ
กินเกลือดีๆลูกเกลือดีๆ
อืม โดยโดยโดยพี่น้อง เอออันบ่จันแกสนใจแต่ เฮ็ดปวกนี่แหละพี่น้องเลยสิกินเอาไม้ปีมันเนาะ <laughs> กินก่อนบ้านก่อนเมืองอันนี้เบิดเท่านี้บ่นี่
เมื่อเท่านี้ไหน
อืมได้ขายน้ำได้บ่
ไอ้บริขายได้ได้มาหวังกินนี่เนาะไปหามาได้หวังกินนี่
โอ้หามากินนี่ก็มาขายเลยนี่เนาะ โอ
กระโดดสอ้งหอ
พี่น้องเอ้ย เจ้า เอาบ่เตียงมาเบิ่งแหน่มีหยังอันนี้
สวัสดีคักแล้ว
<laughs> โดยเฮ็ดปวก โอ้ยมีสองห่อหนึงบ่เตียงเลย
เท่าไหร่อันนี้ฮะ
ห่อละเช้า
สามพัน
สามพันกีบ
โอ
อื้
พี่น้องเลยเนาะ
ม สมัยจับคือมื้อนั้นได้เนาะเฮ็ดนั่นโงกอะจับไปจับมาแล้วเพิ่นมาเอาไปแล้วจ้อย <laughs> โดย
อืมสร้างออกเนาะอันนี้
เนาะเถื่อที่
อืม
อ
สองเลยนี่เนาะออกเมื่อละกะนะคะ
ืม
หาพันกีบ
สาวพันพี่น้องเอ้ย
สามพันกีบ
เออประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะอืมอันนี้ได้ใช่
นี่เห็ดขาวบ่
อืม
อืม
โดยหมักยางอันนี้เนาะ
ห่อห้า
อันนี้ก็หมักยาง
ใส่ได้ไหม
ทงเท่าไรอันนี้
คงห้าพัน
อื
อันนี้ก็หมักพริก
ม
เนาะ
มักพริกอันนั้นบ่แม่นมักเผ็ดเนาะ
อืมหมักพริก <laughs> พริกพริกพริก
เออ อ่า
หมักเผ็ด
เคยเห็นแต่โทรศัพท์มาหากระเทียนตัวจริง
อืม
เอาเห็นเฮานี่ว่านะ
<laughs>
เอฟ ซี ว่าซั่นนี่
โดยโดย้
โอ อะไรพี่น้องเอ้ย
เออ
อะไรจะพอตัวจริงตีเราก็เดิมว่าหลบก็
ซื้อ
เอ
เดิม
ซื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นกันเนาะ
อ อ่า
อืม
แวะซื้อน้ำกินบ่
ไปเลยนั่น
อ่า
คลินิกตะบุญโฮมเลยซื้อไว้
เอ้า
เออ
สร้างว่าแท้เป็นหยังคือไปหาตำโฮม
อุ้ยพยาธิผัวไป
อื ม
เออ
เอาไปใหญ่ เขาได้ในเครื่องข้าวแถวปะ
จับมาเบิ่งดูว่าเตียง
อืมสิเอาไปปิ้งตำได้พี่น้องนี่เนาะ
มันบ่หลายเนาะ
อัน อัน แลกใบห้าสิบก็ได้บ่เอามีใบห้าสิบแลกให้เอ้า
ได้อยู่
อืม
มันบ่หลาย
พี่น้องเอ้ยเงินเงินเพิ่นใบใหญ่เนาะ อ่าโดย
เออ
เอามานี่ปัน
อ่า
เจ้าสิบพันทอนมา
<laughs>
สี่สิบทอนสี่สิบ
มาปั่นในทางนี้ก็ได้เด้อ
อืม นี่พี่น้องเอ้ยสิเอาไป
คอยเอาหา
ปิ้งตำเนาะอาจารย์เนาะ
ปิ้งตำเอา
อืม
สิแกงก็บ่พอแกง
แกงก็ คนละบ่วงก็เบิด <laughs> มันบ่หลายเนาะ
<laughs> บ่กี่ดอกหนึงอันนี้เนาะพี่น้องโอ้เฮ็ดน่าจะเฮ็ดป
โอ้
คอยกะเอามา
วกจิกอันนี้เนาะ
เบิ่งนับเบิ่งก่อน
สิบเนาะกระทอนเนี่ยเจ้า
เห็ดปวกใหญ่และขาวนี่เห็ดปวกจิกมันก็ดำแล้วบ่จัน
เฮ็ดปวกใหญ่บ่ เอ อโดย
โอ
พวกด้งอันนี้นะ
ย
<laughs> เฮ็ดปวกดงบ่
เขา
บ่
รุ่นก่อนนะเขาก็ได้ชุดหนึ่งนะหาโบราณน้องโบราณนะมันเป็นขยาย
อืมโตถือว่าหา กินเอาปีมันบ่เตียงเลย
สอง สี่หก
นี่แจ๊
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
ท้องก็จังจัด
บ่ถึกอันละพันครับ
บ่บ่บ่ถึกดอกละพัน
<laughs> บ่ถึกดอกละพันซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ
ดอกละพันปลาย้พี่น้องดอกหนึ่งพันปลาย
อืม โดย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 
มันออกใหม่เขาก็
<laughs> นี่เด้ซื้อเฮ็ดนี่เด้อันเมื่อแจมนำ
อืม
ทำอยากแกง
ยัง
โดย
ก็แกงใส่กัน
อ
นี่ทำไมเด้
โอื
ม้
พี่น้องเอ้ย คักอันนี้เนาะเฮ็ดปวก สร้างออกแท้อันนี้เนาะ
โอ้ห่อน เอาเฮ็ดปกติเลย
อืม
เอาเนาะ
โอ้
ได้บ่
เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวก
มันกะบ่
เนาะ
อืม
อืม มาพ้อของดีมื้อนี้
ของดีมีหน่อย
<laughs> ของดีมีน้อย
นี่
<laughs> เออ
คนละห่อก็ว่าจัน
โอ
ปิ้ง้ตำพี่น้องเอ้ย
สิปันคนละห่อบ่นี่บ่เตียงบ่เบิดบ่
แนวมันแล้วฮะ
ไอ้บ่จัน
เอ้าบ่จันบ่ว่าซะ
อยากได้อยู่
อันนี้
<laughs>
<laughs> บัดสิว่าบ่เตียงบ่เตียงอาวุธบัดสิว่า บ่จัน
โธ่
บ่แฮงแล้วเนาะบัด
เห็ดปวกเนาะ
เออ
อืมเอาสาวเดียวว่าจันเอาหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวสิ สิว่ามานำกันเนาะ
พอกินเอาไม้เอาปีมันพี่น้องเลย
อ๋อ ไอ้ซั่นบ่จันเอาเบิดซะ
<laughs> ฮะ
บ่จันเอาเบิดซะ
ให้บ่จันเอาเบิดบ่
มันนึงจะเจอรอบหน้าบ่เตียงจังสิเอา
อืมมันก็ อ๋อมันก็คักแล้ว
<laughs> มันพวกกระเทินพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดได้ใดนี่เนาะ
<laughs> เอ อ
ถ้าสมมุติว่าสิไปขูดปิ้งตำก็สิได้ถ้วยแบบน้อยหนึงนี่แหละมันบ่อิ่มหั้นนะ
อืม
ก็เลยให้ก็บ่ให้บ่จันเอาซะ
ให้อ่าเดี๋ยวสั้นเดียวว่าจันเอาเอาก็ได้ซะเนาะ
อืมให้บ่จันเอาซะเดี๋ยว
โดยพอดีเมื่ออ่า
มันจังแบบพอกินหั้นนะสองสองสองนี่
ให้เมีย เออก็สิพอแกงอยู่เนาะ
สิแกงก็ได้อยู่บ่จันอยู่น้อยคนเนาะอืมแต่บ่เตียงนี่บ่พอบ่พอกินดอกนี่
อยู่สองคนกับเมีย <laughs> โอเคโอเคซะตกลงได้เนาะอืมเอาแบบนี้แล้วกันพี่น้องเลย
เออเสียสละซะพี่น้องเอ้ย
อืมเอาอันนี้ก็สิเอาเมื่อแกงใส่กันเลย
เออใส่ถุงให้แหน่เอื้อย
อ่าพอดีเป็นห้าสิบเนาะ ห้าสิบพัน
อืม
อืม
บ่บ่นี่
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้
อื
อันนี้หน่อไม้เพิ่น
ม เออ
<laughs>
โดยโดยโดย
โหมีหมักเงี้ยวนำได้บ่เตียงเลย
บ่นะมาเงี้ยวนี่ขี้คร้านแล่นเข้าป่า <laughs> บ่ไหวดอก
<laughs> หวานอยู่ไดหวานอยู่ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
บ่ เอ
พอกินผสมแห้ง
อ
อืม
นะ ผสมก็เติมหนึ่งนะเต้
<laughs>
เต้เอาเกลือมาจับอยู่ในกับเด็ก
เป็นยังไง อร่อย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
สูตรรสจันทร์
โอ้ยเก็บลิขสิทธิ์ก่อนบัดนี้บ่ได้บ่ได้ <laughs> เออว่ะมีหยังสมุกนี่
จักจัน
โอ้จักจักจั่นก็ยังมี
จักรจันทร์ก็คือมกเอานี่เนาะ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นี่
นั่งเบิ่งสิขายให้เบิ่ง
อืม ไปใช้นี่เนาะอุ้มลูกผูกมาไปทางใดแหละนี่
อ๋อตัว
อืม
มีรถเอามาขึ้นขี่รถนี่รถขี่มา
เนาะ
เด้นี่เด้นี่เด้
มันก็คักแล้วนี่อ๋อไปไปนาบ่
เออ
ไปหน้าปลูกมันไปให้
อืมปลูกมันโอ้มันระบาดขนาดเดี๋ยวนี้เนาะอืม
โดยโดย
มันบ่อยู่เงินเขาแหละนะ
แม่นแม่นแม่น
ได้หยังไปเฮ็ดกินนี่นี่คือปุนุงตุ้งต้วยแฮะ
พักนี่ที่เขาไปนอนจักเสียมจักคืน
อืมโอ้เป็นเป็นนอนนาเลย
อ๋อสิไปข้างคืน
มันอยู่สิบคืนหมดแล้ว
อื
ป๊อ
ม
โธ่พี่น้องเอ้ย
นึกว่าเอาผ้ามาขายกินว่าสิถามซื้ออยู่
อืม แล้วไปทางให้แล้วนั่น
<laughs> เอ อ เออคักๆหาซื้อแนวกินบ่
อืม
เด้จักจันเพาะแงวบ่
อื มโดยโดย <laughs>
เจ็บอยู่ได้พอ ดีกินกระสมก็บ่สมอะไร
อันนี้กะ
มีหยังปลาคอ
บ่จัน ปลาคอ
ปลาคอ
ตัวเท่าไรปลาคอ
แปดพัน
แปดพันบ่ฮอดฮอดสิบพัน
ตัวเป็ดพันกีบ
สิฮอดสิบก็บ่ฮอด้
โอ <laughs> อยู่ผู้เดียวโลดเดียวนี่ก็ได้
อยู่ผู้เดียวอื
เออ
ม เอาไปปล่อยบ่อาจารย์
โดย ใช้
นี่นี่นี่
เอาไปปล่อยก็ได้ใช่ไหม
น้องนี่
โอ้โอเคใช่ปะ
คัก
แปดพันบ่
โดย
คักแล้วคักแล้ว
อืมฮึ
อื
อ่าเดี๋ยวซื้อไปปล่อยอีกสันพี่น้องเลย
ม แม่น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 
เฮ็ดได้มันจังบ่ตายยังเอาไปนี่
ใส่ทงนี่แหละเนาะใส่น้ำจังหน่อย
ให้น้ำจังหน่อยได้อยู่เนาะเพราะมัน
ใช้น้ำจังหน่อยใช้ผักบัวพร้อม
<laughs>
ตำบักพริกลง
ไข่มดแดงน้ำ
แซ่บ
ต้องหมัด
<laughs> หักแล้วสแบบนี้
นี่ได้ตัวเป็นกระลาย
<laughs> มันก็เหมือนปล่อยแล้วนะ
ปล่อยลงท้อง
เนาะ
ปล่อยใส่หม้อ
ปล่อยใส่หม้อ
เออ
จันมุนออก
โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวเฮาสิเอาไปปล่อยก็ได้สิแม่เนาะเอาให้เฮาก็ได้อันนี้เด้อ
อืมอืมอืมใส่ถุงนะแม่เอออ่าใส่ให้แล้วก่อนใส่ให้แล้วก่อน
เออ อืม <laughs> ซื้อหมักไผ่หมักแง้วไปกิน หมักไผ่บ่มีเนาะ
กินกับข้าวเนาะ
กินส้ม
หมักไผ่บ่มีหมักไผ่
นี่
มักเป็นบ่มีบ่แม่
บ่มีกกมันเนาะ
อ๋อ
เห็นอยู่นามีกกหนึ่งมันหักบ่หมากบ่หลาย
เออ
โดยเฮามักกินมักเป็นเฮา
มาพี่น้องเนาะ
อืมอันนี้มักยางบ่
เอา
นี่หมักยาง
มันคืออยากเน่าแท้ๆเนาะ
อืม
เขาเอาแต่เช้าคน
เออ
หมักยาง
โอ้ย
ทงเท่าไร
หมักม่วง หมักพริกหมักพาย
อืม
เนาะมาแรกอะ ตามธรรมชาติ
มีแต่ธรรมชาติเด้อพี่น้องไอ้ดอกกระเจียว
เอ่ออันนี้มีหยังจะพักหยังอันนี้นี่
ผักนอกผักบักบัวผัน
ผักนอก
โอ
อื้
ผักหนอก
มแก้ช้ำใน
แก่ช้ำในบ่เตียงเอาไหม <laughs> สำในนี่หอยเนาะ
หอยจูบหอยเชอรี่
หอยจูบหอยเชอรี่นี่เครือหมักบวบ
เกลือหมกบวบ
นี่
แกงแค่น้ำไม้
นี่แหล้วเป็นยาแล้วนี่
เป็นยา
ผักหนอก
ใบบัวบก
เท่าไรอันนี้แม่
แก้ช้ำใน
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ จะว่าหายซ้ำอักเสบหายไปยักบ่กิน
จังว่าแล้ว
เขาไปปั่นไปยังนี่เขาไปเห็ดของใหม่เนาะ
ไปปั้น
โอ
ไปปั่นกินแบบเขาใส่
้จะว่าเมื่อให้เมียปั้นให้กินอยู่ดีมาไขหลังอักเสบจังเนาะ
อืมดี
เออมันดีดีแม่
ดี
ดีอยู่บ่
ดีดีดี
เอาเอาจัดจัดจัดมา
มันเป็นยาเด้
เป็นยาได้นี่ว่า
<laughs> โอ
เป็นยามันออกสีรสชาติอ้ยาก
จันเด้ ฟังก็แก้ช้ำใน
คม
อืมอันนี้เขาก็มันซ้ำเนาะ
เอ้ามันมันทางใน
รสชาติมันยังเด้
มัน
นั่นแหละ
<laughs> มันกำลังกันอยู่ใน
แต่ดีดีแม่นความแท้ดี
ดีบ่ดีเนาะ
อืม อิหยังซะนี่
โอ
อย่านางอ่ะนะ
อ๋ออย่านาง
้ พี่น้องเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจันเอาเอาซอยถุงหนึง
อืมเอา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 
อืมเอามาเฮ็ดมากินก่อนพี่น้องเลยมาจันเจ็บมาไขลัง
เออ อิหยังซะบัดนี้อันนี้
ของเป่ากระปอมไปเช่าเบิดแล้ว
เออเบิดเลยโอ
อื้ มโดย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 
โดย
อ่ะปลาก็เอาโดดอันเดียวเขาสิเอาไปปล่อยตัวเดียวเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวโดดเดียวเดียวดายเออ
อืม
ตาย
เอาใส่น้ำจักหน่อยเด้ออย่ามันตายพี่น้องเอ้ยอืมก็
ตาย
ก็สิพาไปปล่อยสิพาไปได้แล้วเนาะพอย่านเพิ่นตาย
เว้ย
มัดโดดก็ได้เนาะบ่ตายง่ายดอกบ่
แต่แต่เช้าพุ่นเนาะบ่เห็นมันแต่
อื มโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันก็สิจ่ายเงินเพิ่นซะก่อนมื้อนี้จักเท่าใดเด้อเนาะอันนี้มีเงินอยู่บ่บัด <laughs> มีเงินจ่ายอยู่บ่เนาะโดยอ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ว่าจันก็จ่ายเงินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยก็เบิดทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็เบิดอ่าประมาณสองร้อยเนาะสองร้อยบาท
แม่นแม่น
อืมอันนี้ก็
ลงละเทนเมื่อได้
ได้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แพงแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เทนลง
<laughs> หายากเนาะ
มันหายาก
โอ้ก็กินเอาปีมันพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ากินก่อนบ้านก่อนเมืองนี่แหละพี่น้องปีนี้ <laughs> สิได้ลองเดี๋ยวมาจันเมื่อแกงเนี่ยลองชิมน้ำเด้อ
บ่ชิมแล้วกินนี่ดอนแล้ว
บ่ใช่ชิมซื้อก็พอบ่ต้องเอากินหลาย
<laughs> บ่อยากชิมนี่แหล้ว
<laughs> เลย
กินให้อิ่มเลยเนาะ
บ่โดยสิ
โดยไปเอาปลาไปปล่อย
อ่าก็โอเคพี่น้องเนาะว่าจันก็ซื้อข้าวซื้อของซอยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยซื้อปลาตัวหนึงน้ำสิไปปล่อยบัดนี้เนาะ
อืม คอ
ก็ปลาคอพี่น้องเอ้ย
ปล่อยต้องใช้ป่ะจัน
อืมก็ว่าสิไปปล่อยน้องหมอก็บ่ไหวแล้ว <laughs> ปล่อยน้องนี่แหละพี่น้องเนาะ
เออปล่อยน้องๆเนาะ
อืมโดยโดยปล่อยไทยชีวิตเพิ่นก่อนตัวหนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย อืมไปพี่น้องเอ้ย
อ่าโอเค
พาไปเดี๋ยวปลาสิตายเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิตายเนาะ
อืมโดยขอบใจแม่โดย
อ่าขอบใจเด้อแม่เด้อขายดีๆเด้อขายเบิดเด้อโดยโดยโอ้ยังก็บ่หลายดอกเนาะมื้อนี้เอออ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันอ่าการปล่อยปลาคอเนาะอยากสิน้องได้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะไปไปพี่น้องเนาะ กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดหนองน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เป็นหนองอ่าอยู่ใกล้หิมทางนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเอ่อเพราะว่าว่าจันก็สิไปไกลได้ก็อ่าย่านเพิ่นตายก่อนพี่น้องเอ๋ยโอ้ยเนาะอ่าก็สิถือโอกาสอ่าปล่อยชีวิตเพิ่นลงหนองนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือสิหลุดพ้นอ่าจากอ่าการอ่าเนื้อมือของคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหนองเพิ่นก็เป็นหนองที่ อ่าแบบมีสลงสลามน้ำอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเออเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮามาปล่อยเอ่อชีวิตอีกหนึ่งชีวิตเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าทุกๆชีวิตนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีค่าสำคัญเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เอ่อเมื่อเฮาได้ปล่อยเพิ่นได้ไถ่ชีวิตนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า ทำบุญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทำบุญแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะออกมาแต่บ้าน อ่าก็เป็นคลิปแรกพี่น้องของบ่าวจันเนาะอ่าครับสิปล่อยปลาพี่น้องมื้อนี้ อ่ะมาเบิ่งรุ่นมาส่งนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจังได <laughs> ยังอยู่บ่ ใส่ เออโอเคพี่น้อง อ่า เอาปลาคอพี่น้องเอ้ย อ่ากระตัวบากใหญ่เนาะว่าจัน อ่าปล่อยเพิ่น เอาพี่น้องเอ้ย เอาไปไปลง ลงน้ำลงเด้อ ครับครับ ใส่คือบ่ไปเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยเพิ่นลงน้ำไปเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันกะอ่าไทยชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะพี่น้องอ่าให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> กะอ่าเป็น คลิปตามถนนหนทางคือเก่าพี่น้องเอ้ยเออเพราะว่าว่าจันกะมาพบมาพ้อ อ่าอยู่ อ่า ริมทางเนาะพี่น้องเนาะเออก็มีเห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็ดปวกเนาะ เออโดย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 มีเห็ดปวก แล้วก็ว่าจันเห็นปลาตัวหนึ่งเนาะ อ่าที่เพิ่นมาขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ่อแล้วก็ไทยเพิ่นชีวิตเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ทำบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ว่าจันก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเอ่อพบไปเจอกันคลิปหน้าพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่จันก็อ่า ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเอ้ยอ่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจบ่จันตลอดมาพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็บ่จันมาปล่อยปลาคอเนาะเป็นที่เห็มห้อยหรือว่าปลาซ่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ่อให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเอ่อสำหรับเงิน อ่าที่บ่จันอ่าปล่อยไทยชีวิตในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินของเมมะลิเด้อเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เอ่อเพิ่นก็ฝากมาให้บ่าวจัน เอ่อเป็นทุนในการซื้อ ชีวิตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไทยชีวิต อ่าพ่ออย่างตามถนนหนทางกะพอปล่อยได้กะซื้อว่าซั่นซื้อปล่อยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้กะว่าจันซื้อปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> โดย อ่าโอเคพี่น้องเราเพิ่นก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าทางเมมันดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่เพิ่นอ่าส่งเงินมาให้ว่าจันให้ว่าจันนี้ซื้อปูซื้อปลาซื้อสัตว์สาวาสิ่งนี่แหละตามถนนหนทางเนาะ อ่าให้ได้ปล่อยพี่น้องไทยชีวิตน้ำกันเนาะมื้อนี้โดยอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ต้องขออวยชัยอวยพรให้แม่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะให้สุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะนอนรับก็ได้ให้ให้ได้เงินหมื่นเนาะนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย สำหรับตัวบ่าวจันนี่ก็ ถือว่าสุขใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้ ปล่อยชีวิต เนาะพี่น้องเนาะก็ ให้คิดเห็นว่าคนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในคุกนะพี่น้องเอ้ยอยู่ในคุกรอวันที่จะประหารว่าซั่นซะ <laughs> เว้าง่ายๆเนาะ อ่าแล้วก็มีคนมาไถ่ออกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะแลกชีวิตออกไป สู่อิสระอีกรอบนึงเนาะ ส่วนอิสระนั่นเพิ่นก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาไถ่ชีวิตเพิ่นแล้ว เพิ่นก็โอ้คือสิโล่งนะพี่น้องเอ้ย รอดถือว่า ก็ได้ใช้ชีวิตต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะอืมโดยโดยโดย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันก็สิ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวจันก็มากับบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ยสองคนมื้อนี้เนาะก็สิอ่า เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยก็อ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็สิขอตัวลาก่อนพี่น้องเนาะไว้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวไว้พบไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย